สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็มีกันในเกม Ragnarok M Eternal Love สองจุดศูนย์ นะครับวันนี้ก็จะพาทุกคนครับ มาดูวิธีการทำให้ตัวละครคุณตีแม่นขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับใครที่งบน้อยนะมาดูคลิปนี้ได้นะครับก่อนจะเริ่มคลิปนี้ก็ฝากกด like นะผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันนะครับ โอเคผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะก็ เดี๋ยวจะให้เราเข้าไปที่สมุดคู่มือนักผจญภัยกันก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู monster ตัวหนึ่งนะครับที่ เราจะไปใช้การทดสอบกันนะครับ monster ตัวนี้อยู่ที่เมืองกาสแฮมนะครับผม นี่ครับจระเข้ครับอนุเลียนนะครับซึ่งอนุเลียนเนี่ยจะมี status ที่พิเศษกว่าคนอื่นเขาคือฟรีสองร้อยยี่สิบนะครับซึ่งเป็น monster ที่ หลบค่อนข้างไวนะครับค่อนข้างดีนะ ทำให้ตัวละครนะครับที่มี dex น้อยๆหรือฮิตน้อยๆครับโจมตีไม่โดนเลยนะ ตีมิดตีมิดส่วนใหญ่ถ้าเกิดใคร ไม่ใส่ของบวก dex ไม่ได้อัพ dex ก็เยอะมีฮิตน้อยๆนะครับมันจะตีไม่ค่อยโดนครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะว่า มันเป็นยังไงนะครับผม โดยผมจะใช้ตัวช่วยนะครับก็คือการที่เราต้องหาการ์ดมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการ์ดแนะนำนะครับเป็นการเพิ่มฮิตให้กับตัวละครนะ ก็ให้ไปที่การ์ดนะครับแล้วก็กดไปตรงตัวเลือกก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามา search หากันแล้วก็ให้ทุกคนครับเลือกไปตรง เอ ที เค นะครับแล้วก็หาคำว่า hit นะครับ เห็นว่า hit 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 โอเคมันก็จะมีการ์ดที่เพิ่มฮิตให้กับตัวละครนะครับซึ่งก็มีประมาณ อ่าแปดใบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าใบไหนมันสมควรเอามาใช้นะครับซึ่ง ลงทุนน้อยนะแล้วก็ไม่ไม่แพงนะครับหาง่ายๆนะ ก็จะมีการ์ดแมงสาบสองใบครับเป็นทิปบัคธรรมดากับ ทิปบัค female เนาะทิปบัคธรรมดาก็บวกฮิตสิบนะครับส่วน นี่ครับเป็นการ์ดเพียวนี่นะก็เป็นฮิตร้อยแต่ว่ามันหาซื้อยากครับมันแพงครับ ไปตีบอสก็ยากนะนี่ครับการ์ดมัมมี่ก็น่าสนใจนะครับฮิตบวกสิบนะครับ การ์ดโคบอลด้วยนะครับแต่ว่าโคบอลเนี่ยมันต้องซื้อไปยัดสมุดนะครับ ได้ฮิตยี่สิบห้านะและการ์ดราคาแพงด้วยนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาก็ไปตีได้นะครับเป็นโคบอลเชอร์นะครับ ต่อมาเป็นการ์ดบาโฟนะครับบาโฟการ์ดนะก็ฮิตสิบนะครับแต่ว่ามันหายากครับ ทั้งหมดยากหมดเลยแต่ว่า ผมจะแนะนำแล้วกันนะครับอยู่สามใบนะ นี่ครับเป็นการ์ดทิปบักนะ ทิปบักการ์ดฮิตบวกสิบนะครับ ฝากสมุดฝาก สมุดนะครับผม ก็ได้ เอ ที เค บวกหกนะครับ ส่วนมาเป็นที่บัค female ครับ เอ จี บวกหนึ่งฮิตบวกห้านะครับ ถ้าฝากก็ได้ฮิตเพิ่มนะครับ ส่วนมัมมี่ก็เหมือนกันนะครับฮิตบวกสิบนะครับ ถ้าฝากได้ฮิตบวกห้า เอ ที เค บวกสามนะครับ ก็ การ์ดสามใบนี้ครับ เป็นการ์ดที่ราคาไม่แพงนะ ผมเช็คแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปดูราคาใน Exchange ทีนะครับ ก็จะเป็นการ์ดอาวุธสองใบนะ แล้วก็การ์ดโล่ครับ ข้อมือหนึ่งอันนะครับ ก็ไปดูกันได้นะ คุณสมบัติของมันก็มีทั้ง คุณสมบัติในการแล้วก็คุณสมบัติตอนฝากสมุดคู่มือนักผจญภัยนะครับ ก็จะช่วยให้คุณ เพิ่มฮิตนะครับ ให้ตัวละครคุณตีแม่นขึ้นแล้วกันนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการ์ดสามใบนี้แล้วกัน ก็คือหนึ่ง การ์ดทิปบัคนะครับ การ์ดทิปบัค female แล้วก็การ์ดมัมมี่แล้วกัน ซึ่งสามใบนี้หาง่ายๆนะครับผม ทุกๆคนน่าจะทำกันได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดกลางนะครับผมก็ราคาทิปบัค female อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนนะครับ แต่ว่าต้องรอคิวนะครับ อย่างที่บอกครับนี่ครับ การ์ดอาวุธนะ แล้วก็ฝากคู่มือก็ได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับเรามาดูอีกใบหนึ่งนะครับ เป็นทิปบัค female แล้วกัน อ่ะมัมมี่ ผมเห็นมัมมี่แล้ว มัมมี่อยู่ที่ สามแสนนะครับ ก็ไม่แพงนะ มีแค่สามใบนะครับ ฮิตบวกสิบนะ ฝากคู่มือได้ห้าเป็นสิบห้านะครับ ราคา สามแสนเองนะครับ อีกใบหนึ่งก็จะเป็นทิปบัค female ใช่ไหมครับ อ่า ใช่นะ อ้าว ไปไหน อ๋อ ทิปบัค female อ่า ทิปบัค female น่าจะเป็นการ์ด นี่นี่นี่เอ้ย ก่อนนะ ไม่ใช่ เดี๋ยวเมื่อกี้มันทิปบัค female ไปแล้วจะเป็นทิปบัคเฉยๆครับ ขออภัยด้วยนะฮะ อันนี้เป็นทิปบัคเฉยๆนะครับ จำสลับกันนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับ นี่ทิปบัคการ์ดเจอละข้างล่าง ราคาที่หกแสนนะครับ อันนี้ก็จะแพงสุดเลยนะครับ คุณสมบัติของมันก็คือฮิตบวกสิบนะครับ ฝากสมุดก็ได้อีกสิบนะ ปลดล็อกได้ เอ ที เค บวกสาม แต่ว่าเราน่าจะไม่ได้ปลดล็อกนะ เป็นการที่เราซื้อมานะครับ ก็สนใจแค่ฝากสมุดกับฮิตบวกสิบแล้วกันนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองซื้อมาเลยแล้วกัน ลงทุนนิดนึงนะครับ ผมลงทุนประมาณ จริงๆ ถ้าคิดตามราคาจริงสามใบเนี่ยก็คือหนึ่งล้านนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบให้ดูแล้วกันว่า การ์ดทั้งสามใบเนี่ย อ่า เราจะต้องใช้ทั้งหมดสามใบเลยไหม หรือเราจะเลือกแค่ใบใดใบหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยว อ่ะ เดี๋ยวที่บัค female ผมก็ซื้อนะครับ แต่ต้องรอคิวนิดนึงประมาณสองชั่วโมงนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดไป อ่า ตรงคลิปที่มันซื้อเสร็จแล้วแล้วกันนะฮะ มัมมี่ผมก็ซื้อนะครับ อย่างที่บอกครับสามใบประมาณล้านเซนนีนะ แต่ว่า เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่า ใบไหนมันเจ๋งนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะไปทดสอบในการตีอนุเลียนแล้วกันนะครับ อ่ะตอนนี้ผมอยู่ที่อนุเลียนนะครับตีอนุเลียนแล้วก็แนะนำ status ก่อนแล้วกันผมอัพ AGI หมด max เลยแล้วกันนะครับ ก็ตีไว้แล้วกันให้ทุกคนดูนะว่าถ้าไม่มี dex เลยจะเป็นยังไงนะ นี่ครับมิดมิดมิดเห็นไหม ตีไม่โดนเลยครับ ขนาดผมมี dex ติดตัวมาในส่วนคู่มือชนภัยประมาณยี่สิบกว่านะยังตีไม่โดนเลยครับอันนี้กรณีที่เราไม่อัพ dex นะฮะ AGI อย่างเดียวนะ เดี๋ยวเราจะมาลองอัพ dex กันดูบ้างนะ โดยอัพทีละสิบแล้วกันนะครับ ดูซิว่าถ้าอัพ dex ประมาณสิบมันจะตีโดนไหมนะครับ เดี๋ยวผมบวก dex ไปหน่อยหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้มีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดแต้มนะน่าจะไหวอยู่นะ สักยี่สิบเลยแล้วกันนะครับอ่ะยี่สิบเลยดีกว่าสิบมันดูช้าแบบไม่น่าจะเห็นผลนะ เอ๊ะเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าทีละสิบดีกว่าให้ทุกคนดูดีกว่านะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองดูใส่สิบนะลองตีดู ก็ยังไม่ค่อยโดนนะครับคือศูนย์กับสิบนี่ไม่ได้ต่างกันเลยนะ นี่ครับ ฟันประมาณ ห้าหก ทีถึงจะโดนครั้งหนึ่งนะพูดถึงนะถ้าดูจากทรงนะ ก็ยังไม่โดนนะครับสิบครั้งนี่ยังไม่โดนเลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมขอเพิ่มไปสักสิบแล้วกันนะครับผม เป็นยี่สิบแล้วอ่ะลองดูว่าจะตีโดนไหม สามสี่ห้าโอ้โหห้าทีโดนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่ายังไม่ประสบผลสำเร็จนะครับกรณีเนี่ยขนาดเราอัพแค่ status นะครับ dex ยี่สิบแล้วเรายังตีไม่โดนเลยนะพูดถึงอะ ขนาดบวกกับคู่มือนักผจญภัยก็ยังไม่โดนนะฮะเนี่ยบวกกันสี่สิบหกก็ยังไม่โดนเลยนะฮะ คุณคิดดูแล้วกันว่าจะเท่าไหร่ถึงจะโดนนะเนี่ยสามสิบแล้วนะเดี๋ยวดูนะ เนี่ยตีไป อ่ะอันนี้พอโดนบ้างครับสามสี่สามสี่ทีโดนหนึ่ง นะครับผม ฟันประมาณสามครั้งโดนครั้งหนึ่งนะครับสองครั้งโดนครั้งหนึ่งนะครับสามครั้งแล้วกันประมาณสามสี่ครั้งโดนครั้งหนึ่งนะ ก็ถือว่า ยังไม่อยู่ในเรทที่เราต้องการนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจัดไปอีกสักสิบแล้วกันนะครับ อ่าเราจะหยุดกันที่เด็กที่สี่สิบพอนะครับ ไม่อยากมากไปกว่านี้นะ ฟันประมาณ สองสามครั้งโดนหนึ่ง อัตราการติดเด็กที่ตีโดนศัตรูก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มใส่การ์ดกันเลยดีกว่านะครับ การ์ดใบแรกที่ผมจะลองใส่คือการ์ดอาวุธแล้วกันนะครับอลองดูแล้วกันฮิตบวกห้านะ อันนี้เป็นทิปบัค female hit บวกห้านะครับทิปบัคธรรมดากับมัมมี่จะบวกสิบเดี๋ยวจะลองตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน การ์ดอาวุธนะครับอ่ะฮิตบวกห้าก่อน กรณีครับเราได้ฮิตบวกห้ามานะ อ่ะเรามาลองดูแล้วกันนะครับว่า ฮิตบวกห้ามันตีโดนไหมนะครับ ฟันแม่งเลยนี่ครับ ก็ประมาณสองครั้งโดนหนึ่งนะ อัตราติดฮิตตีโดนก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถามว่าดีกว่าไม่ใส่ไหม ดีกว่านิดนึงนะครับ เพราะว่าฮิตบวกแค่ห้าเองนะครับ สำหรับการ์ดที่บัค female นะ เดี๋ยวเรามาลองดูการ์ด อีกใบหนึ่งแล้วกันสลับกันนะ เอาการ์ดมัมมี่แล้วกันนะครับ มาใส่แทนทิปบัคนะ มัมมี่เนี่ยจะบวกสิบนะครับ ก็จะดีกว่า ทิปบัค female ครับ บวกฮิตตั้งสิบเนี่ย โอเค เรามาลองฟันดูนะ โดนครับเนี่ย โดนบ่อยนี่ครับ โดนเยอะขึ้นเห็นไหม ฉะนั้นแสดงว่าเราอัพ dex แค่สี่สิบนะครับ แล้วก็ เราไปหาการ์ดใส่อาวุธสักใบหนึ่งนะฮะ ที่ฮิตประมาณบวกสิบนะครับ แล้วก็จะสามารถตีโดนได้เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ อย่างเงี้ยเมื่อกี้ตีโดนเกือบตลอดเลยฮะ ต่อมาผมถ้าเกิดเราเอาการ์ดทิปบัคมาใส่ถุงมือเนี่ย แน่นอนครับฮิตบวกอีกสิบมันใส่ได้อยู่แล้ว ตอนนี้ผมไม่มีอุปกรณ์นะ ก็อย่างที่บอกครับนี่แค่ทดสอบแค่อาวุธอย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอา การ์ดทิปบัคไปใส่กับโล่ถุงมือ ก็จะบวกอีกสิบนะครับฮิตคุณก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะ เป็นยี่สิบนะครับ โดยคุณอัพ status แค่ dex สี่สิบนะครับผม ผมคิดว่าสองใบนี้น่าจะเพียงพอนะครับ จริงๆแล้ว แค่การ์ดมัมมี่ใบเดียวก็เพียงพอนะครับ เราแค่ซื้อไอ้สองการ์ดเนี้ยมายัดสมุดก็พอนะ ผมคิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ เนี่ยดูนะ แค่ยัดสมุด เนี่ยมันก็จะตีโดนแล้ว เห็นไหมครับ แทบจะไม่มิดเลยนะฮะ ก็มีมิดน้อยนิดเดียวครับ ก็ผมก็จะเลือกเป็นการ์ดมัมมี่แล้วกันครับ ใส่อาวุธไว้ แล้วก็การ์ดใบที่เหลือก็ฝากสมุดคู่มือแล้วกันครับ แค่นี้ก็จะตีโดนละ โอเคผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบมีก็ฝากกด like กด share นะกด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมกระดิ่งนะเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้าผม see you again สวัสดีครับ